เมื่อกี้เราคุยกันถึงไหนแล้วนะ อ๋อ ใช่แล้ว นาย คือนายเงือก สเปาเดี๋ยวคนอื่นก็ได้ยินหรอก ขอโทษ ขอโทษ นายเป็นแบบนี้มานานแค่ไหนแล้ว ก็น่าจะราวๆ2 ปี ตั้ง2 ปีเลยเหรอ แล้วไม่คิดจะบอกฉันหน่อยเหรอ ก็เพราะนายเคยพูดกับเจ้าชิมโป้ไง ว่าถ้าเจอเงือกจะยกให้ฟรีๆ ใครจะไปกล้าบอกล่ะ ฉันพูดแบบนั้นจริงดิ หรือว่าฉันเคยพูดว่า50,000กันนะ สเปา แล้วค่อยมาคุยกันทีหลังนะ ฉันจะเปิดร้านตอน3 ทุ่ม นาย เปลี่ยนกลับยังไงเหรอ มีผ้าเช็ดตัวไหม ขอบคุณนะ นายว่ายน้ำไปตั้งแต่แรกแล้วงั้นเหรอ เสียงแหลมๆนั่นมันเสียงของใครกันน่ะ นายน่ะไม่เคยเรียนว่ายน้ำเลยนี่นาคอสโม ใช่แต่ฉันก็ยังไม่รู้วิธีว่ายน้ำอยู่ดี ฉันว่ายน้ำไม่ได้เลยถ้าไม่มีหางน่ะ คอสโม ฉันไม่นึกเลยนะว่านายมีหางด้วย แดนดี้ ขอโทษนะ แต่นี่เป็นเรื่องของเราสองคน ใจเย็น นายไม่มีมันเลยสักนิด <gasps> เดี๋ยวก่อนนะ ขอบคุณนะแดนดี้ แต่นี่ไม่มีใครอยากรู้เลยสักนิด งั้นเราขอตัวก่อนนะ หุบปากสเปา นายเจอเขาแล้ว ขอบคุณจริงๆที่ตามหาพี่เบิ้ลจนเจอ เดี๋ยวครั้งหน้าจะลดให้เยอะๆเลย ขอบคุณนะแดนดี้ ขอบใจนะ ไปกันเถอะ ก่อนที่ฉันจะเอาปลานั่นไปทำกับข้าว